นี่หางานให้พ่อโจทำประกอบให้ดูหน่อยนะ เผื่อเพื่อนๆเขาทำไม่เป็นกัน
ค่อนข้างยาก อันนี้เป็นกล่องรองเท้านะครับ
กล่องรองเท้าสั่งมาจากในเน็ต
ในเน็ตนะเนี่ยมันจะมาเป็นอย่างเงี้ย
นี่ค่ะเขาจะมา
ชิ้นแรกจะเป็น แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบบนี้มาให้ฝาหน้า นะครับที่ประกอบเสร็จแล้วมันก็ เป็นลักษณะนี้ อื่นก็ พับขอบมันก่อน พับขอบให้ได้ขอบ ให้ได้เหลี่ยม
อันนี้แหละอันสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ท้ายละ ด้านท้ายมันจะเป็นรูอย่างเงี้ย ทำรูมาให้ มันจะเป็น แฉกแบบนี้
ค่ะ
มันจะมีรูสี่เหลี่ยมแล้วก็พับ อันเล็กก่อน แล้วก็พับอันนี้ แล้วตรงนี้จะเป็นตัวโค้งตัวล็อกนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ใส่ สี่เหลี่ยมนี้ปั๊บ แล้วก็เอาตัวโค้งเนี่ย ใส่เข้าไปอีก นี่ครับ เหมือนกันข้างนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้เข้าไปดันนี้เข้าไปปั๊บ แล้วก็ตัวโค้งก็กดเข้าไป ปั๊บ นี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้ก็จะมีขอบ ป้านขึ้นมาตรงนี้ พับ จะมี3ด้าน พับ พับ ตรงนี้จะเป็นฝาเปิด ก็เปิดตรงนี้แล้วเราก็ ดูมัน สังเกตดูนะครับเวลาจะต่อเข้ากันมันจะมี ปุ่มไว้ล็อกด้านข้างอีกนะครับ ให้มันเหมือนกัน เอาด้านนี้ ด้านนี้จะอยู่ด้านบน จะมีป้านตรงนี้ตัวล็อก ไปด้านบน ก็ใส่ มันจะมีร่อง เอาไว้ล็อก ตรงนี้มันจะมีล็อก ตรงนี้พลาสติกที่เราพับเมื่อกี้มันจะล็อกได้ ขั้นตอนนี้จะใส่ยากนิดหนึ่ง เพราะมันจะต้องใส่ให้มันลงร่อง ลงข้างใดข้างหนึ่งได้แล้วก็ข้างอื่นก็จะง่าย ดังแก๊ก แป๊ก เวลายกมันจะไม่หลุด ครับ ดูการประกอบ ก็จะมี ใส่ด้านบนก่อนเพราะว่ามันต้องยกสูงแล้วก็ มันจะมีรูตรงนี้ ด้านข้างนะครับ ใส่เข้าไปตรงล็อกตรงรู มันมีตัวล็อกข้างล่างอีกนะครับ ต้องยึด นี่ก่อน
มันกลับด้านหรือเปล่าอ๋อเขาขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะมีรูใส่เข้าไปแล้วก็ เลื่อนไปทางซ้ายมันก็จะล็อก ประกอบให้ครบค่อนข้างจะยากนิดนึง ไม่ได้ยก ให้มันเข้าล็อก ข้
ที่ใส่รองเท้านะคะ
แล้วมันก็ต้องมาล็อก ข้างล่างข้างบนอีก ตัวล็อก
อ๋อ
ข้าง
นี่นะคะไปล็อกข้างในนะคะ
ๆจะมีตัว
เกี่ยวกันใช่ไหม นี่นะคะ เกี่ยวกันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราต้องเข้าไปเกี่ยวข้างในนะคะนี่ยังไม่ได้เกี่ยวนะคะ
เดี๋ยวให้มัน
นี่นะคะโผล่ขึ้นมาแล้วก็นี่นะคะ ก็ทำประมาณนี้นะคะ นี่ทำให้เสร็จเลยนะคะ
มันก็จะไม่โยกไปไหน
ปึ๊บนะคะเดี๋ยวมันก็จะทะลุมานี่ ทะลุมาเกี่ยวอันนี้ นี่
จริงมันจะมี รูข้างล่าง แต่อันนี้ไม่มี มีอันกลางที่ต้องล็อก ด้านบนด้านล่างกันได้ มันก็จะล็อก
มันก็จะแข็งแรงใช่ไหม
มีลิ่มล็อกไม่ให้มัน
นี่ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชั้นใส่รองเท้าเนาะ นี่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และกด subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ